สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ เรามาดูกันว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันคุ้มค่าไหมกับการที่คุณอ่ะ <laughs> อดทนรอคอย เป็นการดูดวงโดยรวมไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ขอดูตัวคุณก่อน หนึ่งเหรียญ เฮ้ย หนึ่งเหรียญเนี่ย มันก็คือในเรื่องราวที่ดีๆนะ มันเป็นโอกาส มันเป็นจังหวะที่ดีของชีวิต หรือมันเป็นสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ อันเนี้ยมันเป็นคุณค่า อาจจะเป็นตัวเงิน หรือจะเป็นคุณค่าทางด้านความรู้สึกหรือจิตใจก็ได้ มือเนี่ยเป็นมือสวรรค์เห็นไหม มีก้อนเมฆ นั่นแสดงว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญและที่จะเกิดขึ้น มันจะต้องประกอบกันด้วยหลายส่วน ทั้งความดีของตัวเรา จังหวะเวลาที่ใช่ สิ่งที่ใช่อะไรแบบนั้นนะคะ เนี่ยสามไม้การรอคอยด้วย เหมือนกับคุณรอคอยอะไรบางอย่าง บางคนก็รอคอยเงิน รอคอยโอกาส การลงทุน รอคอยคนรัก รอคอยความสัมพันธ์ รอทั้งสองอย่างเลย <laughs> ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็แนวโน้มเนี่ยดูแล้วว่าตัวคุณอ่ะเป็นคนที่ชอบทำบุญ หรือเป็นคนที่จิตใจดีอ่ะชอบบริจาค ก็คิดหวังว่าสิ่งดีๆน่าจะเข้ามาบ้าง อืม ไม่ค่อยได้ห่วงในเรื่องราวของตัวเองสักเท่าไหร่ที่ผ่านมา น่าจะทำอะไรเพื่อบุคคลรอบข้าง สังคม ครอบครัว แล้วก็ในเรื่องราวของส่วนรวมซะเยอะ แล้วพอมีเวลาตอนเนี้ย เออ ทุกอย่างมันเริ่มลงตัวแล้วนะ มันเริ่มสู่ทิศทางที่ดีแล้ว ก็เลยอยากคิดในเรื่องของตัวเองบ้างแล้วว่ามันจะมีบ้างไหม ใครสักคนที่จะเข้ามาพร้อมกับ เอ่อ ความชัดเจน หรือตรงไปตรงมาในรูปแบบที่ตัวคุณเป็นอยู่ในขณะนี้ก็ได้ King of Swords ก็คือเป็นคนที่ชัดเจน พูดจริงทำจริง อืม ไม่มีบิดพลิ้ว แล้วก็อยากได้คนแบบนี้เข้ามาในชีวิตด้วย แต่มันขึ้นไพ่เดท แต่ไพ่เดทเนี่ย มันมาอยู่ปลายสำรับเนี่ย แสดงว่ามันจะมีการจบในบางอย่าง แล้วก็เริ่มต้นบางอย่างเกิดขึ้นนะ เริ่มต้นอะไร ขอดูหน่อย เริ่มต้นในเรื่องราวของความมั่นคงของทางด้านจิตใจหรือการเงินเริ่มจะดีขึ้น ถ้าที่ผ่านมารู้สึกการเงินสะดุดน่ะ ตอนนี้มันจะมีทิศทางของโอกาสเข้ามา โอกาสในการลงทุนหรือการเงินที่กำลังจะเข้ามาให้คุณได้หยิบจับ แล้วก็ได้นั่งเก้าอี้ คือไม่ต้องเหนื่อยเยอะแล้วไง เออ เข้ามาในวันที่ตัวคุณอ่ะ อาจจะหมดหวังไปแล้วก็ได้ บางคน ขึ้นมาในลักษณะเหมือนกับ ฉันหมดหวังไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อ การเงินหรือในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ไพ่ไม่ได้โกหก ไพ่เขากำลังบอกว่าสิ่งที่คุณหมด passion ไปแล้ว มันกำลังจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง จะรับไหมเล่า จะรับไหมเนี่ย เขากำลังจะเข้ามาแล้วนะ เด็กถือถ้วยอ่ะ Page of Cup ก็ต้องบอกว่ามันเป็นในเรื่องของความรู้สึกกันแหละ เขาอาจจะมีวัยที่แตกต่างจากคุณอ่ะ เขากำลังจะมาหยิบยื่นสิ่งที่ดีๆให้กับคุณแล้วนะ ในวันที่ตัวคุณอาจจะไม่ได้รอคอยหรือคิดว่ารอคอยจนไม่อยากรอแล้วอะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้การให้ครั้งเนี้ย มันจะให้เป็นแบบถาวรหรือเปล่า หรือให้เป็นแบบมามาหายหายเหมือนเดิม ดีในช่วงต้นแล้วที่เหลือฉันจะต้องงมเข็มในมหาสมุทรอีกหรือเปล่าว่าเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่เขาจะมาเนี่ย เบื่อกับอะไรซ้ำซากแบบนี้เหลือเกิน ถ้าอยากจะได้ความสัมพันธ์ก็คือให้มันเป็นอะไรที่ง่ายๆ เหมือนกับคนทั่วไปอะ ในความหมายก็คือคุยกันได้ง่ายๆ คิดถึงก็ถามกันได้ ที่เหลือก็ไปทำงานกันง่ายๆ ไม่ต้องคาดเดาความรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะทักมา เขาจะว่างหรือเปล่า เขาไม่ว่างเขาทำอะไร เดี๋ยวไปสะกิดต่อมหมวกไตโดนเข้า แล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหากับเขาอีก แล้วจะทำให้หายไปเสมือนกับเป็นบุคคลสาบสูญ ไม่อยากได้แบบเนี้ย เออ แล้วตัวเขาคนเนี้ยเข้าใจว่าการเข้ามาคราวนี้จากเด็กถ้วยมาเป็นเด็กถือไม้ก็คือการ take action ในรูปแบบที่ดีแหละ ก็ต้องบอกแบบนั้น แต่ก่อนถือเหรียญซะด้วยซ้ำเห็นไหม ในถือเหรียญเข้ามาแบบมาดดีแต่ไม่ทำอะไรเลย ทำอย่างเดียว ทำงานเก็บเงินเรื่องของตัวเอง แต่แรกๆก็เข้ามาลุยเหมือนกับจะตกเราให้ได้อย่างนั้นแหละ แต่พอเริ่มมีใจใช่ไหม คุณก็มองว่าเขาไม่เห็นทำท่าเหมือนอยากจะขยับความสัมพันธ์เลยอะ แต่อยากให้มันอยู่แค่นั้นน่ะ ชั่วนิดนิรันดร์ ก็เลยไม่เอาดีกว่า กลับมาเข้มแข็งกับตัวเองและสเต็งอะ ไม่มั่นใจแล้วอะ อย่างน้อยๆอะ เออ ไม่ว่าเขาจะทำงานในความสัมพันธ์หรือไม่ทำอะ ตัวฉันอะจะต้องเป็นหลักก่อน ขืนไปไหวตามเขา เดี๋ยวก็ยิ้มเก้ออีกอะ แบบคิดว่าน่าจะดีขึ้น แล้วก็ได้ขยับไปสู่ ความรักที่ได้คบหา เดี๋ยวก็หาย แล้วก็มาอีก มันเหมือนกับทำให้เราอ่ะดีใจได้ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ไพ่ Temperance น่ะกำลังจะมาบอกว่าไม่แล้วนะ มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ Temperance ก็ต้องบอกว่าดีขึ้น แล้วก็ดีไปยาวๆ ไม่ใช่ดีแค่ชั่วครั้งชั่วคราว <laughs> มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วแล้วนะ อันเนี้ย แล้วก็ดีงาม เพราะตัวเขาเนี่ย ถ้าขึ้นไพ่ เอ่อ The Magician เนี่ย เข้าใจว่าเขาอะต้องไปตระหนักรู้อะไรได้บางอย่าง หรือเขาอะน่าจะเป็นคู่ Twin Flame หรือ Soulmate ของคุณหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นน่ะ คุณน่ะ ก็จะต้องเข้าใจในความเป็นเขานะ เพราะว่าถ้าในเรื่องราวของตัวเขา จิตวิญญาณยังไม่เปิด หรือเขายังไม่ได้ตระหนักรู้ว่าใครคือคู่ของเขาเนี่ย มันก็ยากต่อการที่ภายในใจเขาอะจะเปิดรับความรักจากคู่ของเขาได้ ถ้าเกิดเซนส์หรือไซน์ของคุณบอกว่าเขาเป็นคู่นะ เพราะฉะนั้น มันจะต้องมีในเรื่องราวของภารกิจที่คุณและเขาจะต้องทำร่วมกัน นั่นก็คือถ้าเขายังไม่ตื่นรู้ คุณจะต้องทำให้เขาตื่นรู้แบบไหนล่ะ The Chariot คุณอาจจะต้องเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ไปก่อน ในรูปแบบของ ห้า ดี ก็ได้ ห้า ดี ก็คือใช้จิตวิญญาณกำกับไปด้วย เพราะบางครั้งพูดกันในระดับ สาม ดี เขาไม่เข้าใจ คุณอาจจะต้องดีลกับเขาในจิต เออ พูดเยอะเลยแหละ แบบประมาณส่งโทรสาร เธอ เธอต้องเปิดรับความสัมพันธ์นะ เธอต้องทำงานในความสัมพันธ์นะ ตื่นรู้ได้แล้ว ตื่นรู้ได้แล้ว ไม่งั้นฉันจะเหนื่อยคนเดียว ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย แล้วมันจะทำให้การ รียูเนียนน่ะ ยาก แล้วก็ยากมากๆ เพราะฉะนั้นขั้นตอนเนี้ยคิดว่ามันเป็นขั้นตอนใกล้จะสิ้นสุดแล้วแหละ สิ้นสุดกับการที่จะรอ ถ้านับจากนี้ไปแล้วเขายังไม่ทำอะไรอ่ะ คิดว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เดี๋ยวเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วแหละ กับการหมุนวนโชคชะตาให้คนสองคนเนี่ย ได้ reunion กันสักทีอะ เพราะด้วยตัวคุณเนี่ย เนี่ย คุณน่ะน่าจะรับรู้ตื่นรู้แล้วแหละว่าใครคือคู่ของคุณ แล้วคุณก็เหนื่อยมากแล้วเนี่ย ความพยายามทุกอย่าง เพื่อให้เขาได้รู้ ให้เขาได้เข้าใจในความรู้สึก แต่เขาก็เหมือนกับไม่เข้าใจ แต่บางครั้งเขาก็เข้าหาเหมือนกับเขาจะตื่นรู้ แต่เขาก็กลับไปหลับไหลเหมือนเดิม คือไปอยู่ในจุดของการรักตัวเอง แบบไม่ต้องการมีใคร อยู่เป็นแบบถือดาบอะ ถือดาบกับถือดาบอย่างเงี้ย มาเจอกัน คุณก็เริ่มเบื่อแล้ว แบบถ้ามันจะดีอะ มันจะต้องร่วมมือกันทำงาน ไม่ใช่ให้คุณทำงานคนเดียว แล้วบอกว่าเป็นคู่ twin flame อะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาหรอก อย่างนั้นเป็นคู่ธรรมดาก็ได้ ที่ไม่ต้องเหนื่อยขนาดเนี้ย เพราะมันยากเหลือเกิน อะไรถ้ามันยากเกินไปอ่ะ คิดว่าไม่น่าจะใช่แหละ ฉันจะกำหนดเองแล้วแหละ กับคู่ของฉัน เพราะฉันก็ทำหมดทุกวิถีทางแล้วใช่ไหม ตัวคุณอ่ะ เป็นคนที่ไม่โกหกกับความรู้สึก รู้สึกยังไงก็ทำแบบนั้น บอกบางคนสารภาพความรู้สึกไปหมดแล้วด้วย แต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ ก็ยังคงเก็บตัวเก็บใจ อยู่ในพื้นที่ของเขาแบบนั้นน่ะ จนบางครั้งคุณมองว่า มัน มันจะแลไม่ยุติธรรมแล้วแหละ เพราะว่าสิ่งที่คุณได้นั่นคือการเสียเวลา การตกผลึกด้วยตัวเอง แล้วก็เหนื่อยอยู่คนเดียวอ่ะ เขาควรจะต้องได้รับการละทิ้งบ้าง นั่นคือสิ่งที่คุณมอง ไม่ใช่ว่าคุณจะแกล้ง แต่คุณจะทำให้เขาอะได้ทำงานในความสัมพันธ์บ้าง คือคล้ายๆกับว่า ถ้าเรามีค่าพอ หรือถ้าเขาเห็นคุณค่าของเราอะ เขาจะต้อง take action reaction อะไรก็ได้ สักอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ให้ได้รับรู้ว่า เอ้ย มันจะเกิดการเริ่มต้นจริงๆนะ โดยที่เขาเกิดการเสียดายเราอะ ไม่ใช่เราทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีเขาอยู่ในชีวิตน่ะ เออ มันก็แลว่าเป็นความต้องการของเราซะเป็นหลัก ส่วนของเขาอะ ยังไงก็ได้ เพราะเขาสามารถอยู่ได้ โดยไม่มีเราอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่นะ เนี่ย ไพ่หนึ่งดาบมา มันจะเกิดในเรื่องราวของการตัดสินใจ หรือลงมือทำอะไรบางอย่าง โดยที่ฝ่ายเขาเนี่ยแหละ ขึ้นไพ่เดวิลแล้วนะ เดวิลเนี่ยมาก็ต้องใจชื้นหน่อยแหละ เพราะว่าถ้าเกิดในกรณีเราเงียบหายไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาจะเริ่มหงุดหงิดแล้ว เขาจะเริ่มกระวนกระวาย เริ่มจะอยู่ไม่ได้ เอ๊ะ หายไปไหน ปกติจะต้องทักหา จะต้องพูดคุย แต่นี่คือหายไป หรือถ้าบางครั้งเราไม่ทำในรูปแบบที่เราเคยทำอ่ะ เขาจะมองว่าขาดแล้วนะ คือคล้ายๆคนเรามันเคยชินกับการได้รับจนเคยตัว แล้วก็คิดด้วยว่ายังไงซะเราก็จะอยู่ณจุดๆนั้นน่ะ มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง และทำให้เขาชะล่าใจ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยเยอะ ยังไงก็มีเรา แต่ทีนี้มันจะไม่ใช่แล้วไง มันจะเปลี่ยนใหม่ โดยตัวคุณจะ take action ในรูปแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน อะไรที่เขาเคยคาดการณ์ได้ คุณจะไม่ให้เขารู้ แล้วคุณก็จะมองว่าเขา เขาจะทำงานในความสัมพันธ์หรือเปล่า ในรูปแบบที่ว่ามันจะต้องทัชกับใจคุณนะ ในความหมายคือไม่ใช่ทำแต่ก็ยังไม่ชัดเจน และจะต้องมานั่งคาดเดาเอง อ๋อ การทำแบบนี้นะ ก็คือการที่เขาเริ่มมีใจแล้วนะ เขาดำเนินความสัมพันธ์แล้วนะ ไม่ ไม่ จะต้องพูดออกมาให้ได้ยิน จะต้องกระทำออกมาให้ได้เห็น นั่นน่ะ คือวันที่คุณอ่ะจะเชื่อใจได้ว่าคนคนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว และคุณถึงจะเริ่มที่จะกลับเข้าไปในพื้นที่ของการเติมเต็ม นั่นแสดงว่าระหว่างทางนะตอนเนี้ย บางคู่บางคนอ่ะ ตัวคุณอาจจะเริ่มไม่ทำงานในความสัมพันธ์แล้ว เริ่มจะกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองในตอนเหมือนกันแรกๆก่อนที่จะได้เจอเขาซะด้วยซ้ำ แล้วก็จะไม่เชื่อในเรื่องราวที่เขาเคยทำให้ว่ามันคือความสัมพันธ์ แต่ให้เชื่อว่าสิ่งนั้นเกิดแล้ว แล้วมันก็ผ่านไปแล้ว มันจะไม่เกิดขึ้นอีก นอกจากเขาจะต้องทำใหม่ ให้คุณได้เห็น และก็จะต้องให้คุณได้มั่นใจว่ามันคือความสัมพันธ์จริงๆ มันไม่ใช่แค่เพียงความรู้สึก เป็นบางชั่วอารมณ์เท่านั้น อืม เนี่ย มันจึงเกิดในเรื่องราวของการค้างคากันอยู่ คุยบ้างหายบ้าง ณ ช่วงเวลาเนี้ย โดยที่ตัวเขาเนี่ยเริ่มรู้สึกได้แล้วว่าตัวคุณน่ะไม่ค่อยอยากคุยกับเขาเหมือนกับที่ผ่านมา เขาเกิดการระแวงและบางคน เขาคนนั้นน่ะก็แอบส่องแอบมองคุณมาก เพราะเขาอยากรู้ไงว่าเฮ้ยแบบคุณไม่เหมือนเดิมอ่ะ คุณเปลี่ยนไป คุณมีใครเพิ่มเติมเข้ามาในความสัมพันธ์เหรอ ความสัมพันธ์นี้มันมีสามคนแล้วเหรอ ไม่ใช่มีแค่เรากับเธอหรอกเหรอ ไม่รู้ เพราะตัวเองอ่ะเริ่มปล่อยพื้นที่ให้มันว่างเปล่าเองหรือเปล่า ไพ่ Judgment กับไพ่พระก็มาบอกว่าจริงๆแล้วคู่ระหว่างคุณกับเขาอ่ะเป็นคู่บุญนะ มันมาเจอกันในเรื่องราวของผลบุญนะ แต่ไพ่พระเองนั่นแหละ เขาถึงได้ช้าไง เพราะเขาจะไม่ค่อยวุ่นวายกันในเรื่องทางโลกสักเท่าไหร่ นั่นหมายถึงในเรื่องราวของความรู้สึกความรักอ่ะ คนคนเนี้ย <sighs> เหนื่อย อยากมีครอบครัวไหม ก็อยากมี แต่ถามว่าจะต้องทุ่มเทดิ้นรนจีบไหม หรือทำงานในความสัมพันธ์ไหม ไม่ จะมองว่าทุกอย่างมันเป็นสัจธรรม ถ้ามันจะใช่ มันก็คือใช่แหละ ไม่ต้องดิ้นรนหรอก ยังไงถ้าเราเป็นคู่กันน่ะ เดี๋ยวมันก็ต้องลงตัวเอง มันใช่เหรอ มันลงตัวใช่ แต่ระหว่างทางมันจะต้องมีการร่วมมือในความสัมพันธ์ให้มันเกิดการพัฒนาด้วย คือคล้ายๆกับว่า รู้ต้นสายปลายเหตุ รู้ปลายทางและกลางทางจะไม่ทำ เหมือนกับเด็กเรียนหนังสือมันเป็นไปได้เหรอ รู้แหละว่าจะเรียนที่โรงเรียนเนี้ย จะจบที่เนี้ย แต่ไม่มาเรียนอ่ะ มันเป็นไปได้เหรอ ไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนตัวเองใหม่เพื่อคุณละ และเพื่อตัวเขาเองแล้วด้วย สี่ไม้ก็คือการรียูเนียน เพราะฉะนั้นการรอคอยครั้งเนี้ย มันคุ้มค่า คุ้มค่ายังไง คุณเป็นเก้าเหรียญแล้วอะ ก็คือคุ้มค่าด้วยตัวของคุณเองแล้ว คุณดูแลตัวเองได้ดี ถึงในจุดเนี้ยแล้วอะ เอาเข้าจริงนะ ไม่ต้องมีเขาก็ยังอยู่ได้เลย แต่ถ้าคิดว่าก็ยังให้โอกาสเขาก็ได้ แต่การให้โอกาสคุณจะต้องไม่ลดมาตรฐานตัวเองลงแม้แต่ข้อเดียว ครึ่งข้อก็ไม่ได้ จะต้องเป็นในรูปแบบที่เดิมๆเลย เขาเรียกว่ามาตรฐานระดับขั้นแข็งมากๆอ่ะ ไม่มีการลดหย่อนอ่ะ เข้มไปเลยอ่ะ อืม แบบฝ่ายปกครองเลยอ่ะ นั่นแหละ จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเดินหน้าไปสู่การเป็นคู่ครองจาก The Lover ที่มันมีอุปสรรคใช่ไหม คือตรงกลางเนี่ย คือภูเขา ตรงกลางภูเขาก็คือความยุ่งยากจากตัวเขาเองอ่ะ ที่เขาไม่ร่วมมือกับเรา และตอนหลังอ่ะ เขาจะต้องร่วมมือจนกลายมาเป็นเนี่ย คู่ครองคนรัก Two of Cups อืม เขาหลับไหลนานแล้ว ไปปลุกให้เขาตื่นซะ ด้วยพลังงานของเราเนี่ยแหละ พูดบ่อยๆ มันช่วยได้นะ ลองดูค่ะ นึกในจิตน่ะ แบบประมาณว่าเธอ เธอตื่นได้แล้ว ถ้าเธอไม่ตื่นทำงานในความสัมพันธ์น่ะ มันก็จะหลับไหลอยู่แบบเนี้ย แล้วมันจะเสียเวลาทั้งเธอแล้วก็ทั้งฉันด้วย ภารกิจอื่นน่ะ ยังรออีกมากมายนะ ที่เราจะต้องทำบนโลกใบนี้อะ เธอไม่อยากทำสิ่งที่ดีๆทิ้งไว้บ้างเลยเหรอ จะเอาแต่เรื่องตัวเอง เห็นแก่ตัวแบบนี้เหรอ มันไม่ได้นะ เออ เนี่ย แล้วถ้าเกิดคุณยังไม่ได้รับสัญญาณหรือทรายอะไรตอบกลับอ่ะ ตัดไปเลย ไม่ต้องรอ เสียเวลา เนื้อคู่ลิขิตมาเหรอ แต่เป็นแบบเนี้ยจะรับเหรอ ไม่รับ เนื้อคู่ฉันจะเลือกเอง เพราะฉันต้องการแบบไหน ฉันบัญญัติไว้ด้วยตัวของฉันเอง ไม่แปลกเลย ถ้าเข้ามาแล้วดีกว่า ไปเถอะ อย่ารอ รอไปเสียเวลา แต่ถ้า การรอครั้งนี้แล้วคุณรู้สึกไม่ไม่เจ็บมันไม่ทรมานหรืออะไรอย่างเงี้ยกับการกลับมาของเขานะ กับเรื่องแย่ๆที่ผ่านมาที่เขาไม่ได้ทำอ่ะ อันนั้นน่ะก็น่าจะได้คำตอบที่ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วแหละ ว่าเขาก็น่าจะเป็นคนที่คุณรอคอยหรือคนที่ใช่ เพราะเขาจะดูโดดเด่นกว่าทุกตัวเลือก แต่ถ้าตัวเลือกโดดเด่นกว่าเขาก็ตัดเขาทิ้งเถอะ แล้วก็ไปลองเปิดโอกาสให้กับบุคคลที่เขาคู่ควรที่จะได้ความรักจากคุณ น่าจะดีกว่า บางครั้ง อย่าวางมาตรฐานแค่คนคนเดียวว่าคนคนนี้ใช่ แล้วก็ยังคงให้โอกาสเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาจะไม่เห็นคุณค่าของเรา จะต้องตัดโอกาสนั้นๆทิ้งกับการที่เขาไม่เห็นคุณค่านั่นแหละ ไปมอบให้กับ คนที่เขาอยากได้ คนที่เขาเป็นตัวจริงของเราดีกว่า ใครเหรอจะเป็นตัวจริง ก็ใครล่ะ ที่ทำให้เราพึงพอใจอ่ะ ก็คนคนนั้นแหละที่สมควรที่จะได้ครอบครองตัวเรา และเราก็ควรที่จะได้รับการ support จากเขา ไม่ใช่อยากมีเขาในชีวิตทุกอย่าง support ตัวเองหมดเลย เขาเหรอ เป็นเพียงแค่สิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งเรามองว่าสักวัน เขาน่าจะเป็นตรงนั้นได้ สักวันวันไหนล่ะ ไม่รู้ เอาตรงข้างหน้าเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ย ถ้าสิ่งนั้นน่ะตอบโจทย์เราได้ ก็คนคนนั้นแหละ ไพ่ก็บอกแบบนั้น อืม แต่แลว่าจากเพจใช่ไหม เพจถือไม้ เพจถือเหรียญเนี่ย จนกลายเป็น The Emperor เนี่ย ก็คือตัวเขานั่นแหละ จะเริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มองอะไรในมุมกว้างขึ้น แล้วก็ทำตัวเองให้ดีขึ้น จากแต่ก่อน ไพ่บอกว่ามันอาจจะช้าหน่อยแหละ เพราะคนคนนี้ เขาเอ่อ ยังจะต้องไปเคลียร์เรื่องเก่าๆของเขาก่อน ในบางคนอะนะ ที่ยังเคลียร์เรื่องเก่ายังไม่จบ เมื่อจบแล้วเนี่ย ทีเนี้ยมันจะไม่ช้าแล้ว มันจะเร็วแล้ว อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะ เพราะว่าเรื่องเดิมอะ ถ้ามันยังไม่จบอะ แล้วดึงคนใหม่เข้ามาเนี่ย นั่นเท่ากับเขาเห็นแก่ตัว อืม เมื่อเขาเห็นแก่ตัวเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้รับนั่นก็คือความไม่ยุติธรรม ถูกไหม แต่ถ้าใครเนี่ยช้า แล้วเขาไปเคลียร์เพื่อคุณอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาเรียกว่าการให้เกียรติ และมันก็จะเกิดในเรื่องของพลังงานดีๆ พลังงานใหม่ๆ สดๆ บริสุทธิ์น่ะ เกิดขึ้น มันจะไม่เสียเวลาเลย กับการที่จะต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องที่ยังเคลียร์ไม่ได้ แล้วก็มาดึงเราเข้าไป อย่างนั้นคือความสัมพันธ์ ของคนเห็นแก่ตัวที่จะเอาแต่ตรงหน้าให้ได้ก่อน และส่วนเรื่องปัญหา เป็นของคุณไป เขาไม่ได้รับรู้ เขารู้แต่ว่า อะไรเป็นความสุขก็ตักตวงก่อน อย่างนี้ถือว่าใช้ไม่ได้นะคะ คำแนะนำจากไพ่ก็บอกว่า ก็ทำงานไปเก็บเงินไปรักตัวเองให้มาก ถ้าเครียดรู้สึกไม่ปลอดภัย ก็มาอยู่ในพื้นที่ safe zone ของตัวเอง อย่าฟุ้งซ่าน อย่ากระวนกระวายไปนะคะ แล้วคนที่ใช่ของเราน่ะ เขาจะรู้ถึงคุณค่าของเรา ในวันที่ตัวเราจะไม่ทำอะไรเดิมๆแล้ว ให้เขาต้องตายใจว่า ถ้าขาดเขาเราจะอยู่ไม่ได้ เราจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มีเขาอยู่ในชีวิต อย่าทำ แต่ถ้าเขาเห็นคุณค่าของเรา เขาจะต้องทำในลักษณะที่ให้เราอยู่ในชีวิตเขามากกว่า เป็นการหยิบยื่นความจริงใจให้กับเราอย่างเงี้ย อืม เราถึงจะเรียกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคุ้มค่าแก่การรอคอยนะ แต่แปลว่า Random อันเนี้ยมันจะเกิดช่วงว่างช่วงห่างระยะหนึ่ง หลังจากนั้นน่ะมันจะมีการตัดสินใจเลือกคู่ หรือคนที่ใช่โดยตัวเขาเองนี่แหละ จะเป็นคนที่มอบความมั่นคงให้กับคุณนะคะ ทีนี้เอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยให้ปล่อยไปตามสถานการณ์เลย ถ้ามันจะใช่มันจะดีขึ้น แต่ถ้ามันไม่ใช่อ่ะ เราจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า เพราะว่ามันจะต้องผ่านการเรียนรู้ โดยที่เขาอีกคนหนึ่งอ่ะจะต้องมาร่วมมือกับเรา ถ้าเขาเป็น past life เป็นอดีตชาติเราจริง เนี่ย แล้วก็จะต้องได้รับความสุขในความสัมพันธ์ในการรอคอยแบบไม่เหงาไม่เศร้า ถึงจะมามาหายหาย แต่ก็ยังให้ได้รับรู้ว่าพลังงานของเขาเชื่อมโยงกับเรานะ ไม่ใช่เพียงแต่เราไปจูนกับเขา อย่างเงี้ยไม่โอเค ในอนาคตมันจะเกิดแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน แล้วก็จะได้มีการเดินทางฮันนีมูน อืม ดี แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันไม่เกิดความตึงเครียด อะไรที่มันเคยเป็นไปไม่ได้ เคยจบไปแล้ว แต่มาคราวเนี้ย express your love มันจะเร็วกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะว่ามันมันกินเวลาไปเยอะแล้วไง ทีนี้เข้ามาก็ open your mind ก็เปิดใจคุยกันแล้วแบบ เธอรู้สึกยังไง ฉันรู้สึกยังไง ก็มีการถามไถ่โต้ตอบกัน แบบตรงไปตรงมา อืม Wedding ก็คือการแต่งงาน การได้ร่วมเรียงเคียงหมอนซึ่งกันและกันอย่างนั้นนะ อืม เท่ากับว่า ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าใครห่างกันไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็กลับมา Worth waiting for คุ้มค่าแก่การรอคอย เพราะที่ผ่านมาเขาใส่หน้ากากเยอะ เขาไม่แสดงออกแยะ เพราะบางคนอาจจะติดในเรื่องราวของการเงินนะคะ เงินยังไม่ลงตัว ทำอะไรไม่ได้มาก มองอนาคตความสัมพันธ์ไม่ได้ ก็เลยไม่อยากทำให้อีกฝั่งหนึ่งจะต้องรอคอยแบบมีความหวัง แล้วก็รู้สึกนอย ถ้าเกิดมันไม่เป็นไปอย่างหวัง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะอยู่ในระดับกลางๆไว้ก่อน เพื่อจะไม่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเสีย แล้วก็ยังคงที่จะไปต่อได้ในช่วงจังหวะเวลาที่ดีเวลาที่ใช่ ซึ่งเขาก็หวังใจว่ามันจะต้องเป็นเช่นนั้น เพียงแต่ติดว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูด ไม่ค่อยแสดงออกอะไรใดๆให้คุณได้รับทราบนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูในการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้วนะคะ สมาชิก หนึ่งร้อย บาท สามารถที่ได้ร่วมบุญถวายดอกบัวพระแม่ลักษมี หรือถ้าใครอยากร่วมบุญก็ไปที่ใต้ description ด้านล่างจะมีเบอร์บัญชี ก็สามารถโอนมาได้ตามกำลังศรัทธาแพนก็ไปจัดทำให้นะคะ มีไพ่หนังสือเทียน ผ้าปูรองไพ่ แล้วก็ไพ่พรหมยานเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กสามารถสั่งได้นะคะ จะมีการ์ดข้อความส่งให้ด้วยนะ ฝากไว้ทั้งสองช่องเลยนะคะ คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย